โรงเรียนบ้านนิคมพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ขอต้อนรับคณะกรรมการที่เคารพด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านนิคมพัฒนา ภายใต้การบริหารของนายนิติวุฒิ ศรีคลังไพร ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันโรงเรียนเปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 84 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน ทางโรงเรียนขอรายงานผลปฏิบัติการตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชา สังเกตการสอนและสะท้อนผลร่วมกับครู เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยนักเรียน งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการริเริ่มจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขทุกระดับ มีการประเมินความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นหลักสูตรที่ทันสมัย มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำหลักสูตรสถานศึกษาที่ปฏิบัติได้จริง พร้อมปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น ด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ตามแนวทางการสอนน้อยเรียนรู้มากหลากความสุข โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้วิธีการแบบเปิด Open Approach และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด ด้านการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล โรงเรียนมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศกำกับติดตามการประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูอยู่สม่ำเสมอ มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งในระดับชั้นเรียนและระดับสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา วิเคราะห์ ศึกษาสภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็นด้านการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา 4 ด้านได้แก่ งานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจกรรมผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกิจกรรมสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาระบบการจัดการช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยวิเคราะห์สภาพปัญหาในปัจจุบัน ความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียน และดำเนินการคัดกรอง ส่งเสริมพหุปัญญารายบุคคล สถานศึกษาดำเนินการตาม Zero Dropout ไม่ให้เด็กออกกลางคัน เด็กตกหล่น กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา หรือได้รับการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบผู้เรียน 3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาโดยวิเคราะห์ความสอดคล้องนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ โดยปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพการศึกษาโดยใช้อุดรโมเดล ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้พัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ แสวงหาเครือข่าย จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านทักษะอาชีพอย่างน้อย 3 หลักสูตรต่อภาคเรียน ผ่านกิจกรรมชุมนุม มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนกับคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อย 1 ครั้งต่อภาคเรียน ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากเครือข่าย กลุ่มโรงเรียน ชุมชน ผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในงานประเพณีทางศาสนา งานบุญประเพณีของชุมชน สร้างเสริมวัฒนธรรมอันดี ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาบริหารการจัดการสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาโดยการนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มากำหนดรูปแบบในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยกำหนดนโยบาย จุดเน้นในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาที่รับผิดชอบ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การยกระดับสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครู ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยรูปแบบอุดรโมเดล ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และมีสมรรถนะที่สำคัญต่อศตวรรษที่ 21 ครู สถานศึกษา มีนวัตกรรม และมีระบบในการบริหารจัดการ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับชุมชน ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนาเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดของผู้เรียน โดยใช้วิธีการแบบเปิด Open Approach โรงเรียนบ้านนิคมพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนมีทักษะการคิดที่สูงขึ้น สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง กล้าแสดงออก ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ได้รับการปลูกฝังการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำงานเป็นทีมตั้งแต่เด็ก ครูสามารถใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการแบบเปิด ได้ผลสัมฤทธิ์ เปลี่ยนพฤติกรรมการสอนแบบเดิม สู่การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความยืดหยุ่นทางเวลา มีความสามารถในการสังเกตพฤติกรรมผู้เรียน การจับประเด็น วิธีการคิดของนักเรียน เพื่อเชื่อมโยงให้สู่ความคิดรวบยอดได้